แม่คุณ
สวัสดีจ้าลุง
เหลือร่างวัยรุ่นน่ารัก
แหมปากหวานซะด้วย
ไม่อยากยอมจู นี่ผมอยากรู้จักเธอช่างงามนักขวางหน้า ความสวยความสาวหน้าเขาเครื่องโอ้โห
พูดจาน่าเกลียด
สอง
เด็กเธอไป
เต้า เต่งตึง ติดตา เธอไม่ยอมฉันฉันจะบังเธอดิ
มาไว้มาช่วยด้วย
โอ้โหเมืองจระเข้ไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าตามมานะ
อ๋อ
ไป
โอ้
เปียกไปแล้ว
เดินทางมาจากป่าโมกเลยนะเนี่ย
ใครล่ะ
กระตัว
ดาวร้ายระยำโท มาบัมผู้หญิง สร้างเรื่องแต่สิ่ง เสื่อมเสีย